สปอยซีรี่ย์ แค้นรักปักใจ อี พี ห้า อี พี หก แม่ทัพเจ้าหมิง วิ่งตามหญิงที่คิดว่าตนเองรู้จัก เขาตะโกนเรียกชื่อว่าอาเหยา แต่เมื่อหญิงคนนั้นหันกลับมากลับไม่ใช่คนที่เขาตามหา เลยคิดว่าตนเองจำคนผิด ส่วนนางเอกเมื่อเดินหนีพ้นจากแม่ทัพ ก็ถูกพระเอกถามทันทีว่ารู้จักกับแม่ทัพเจ้าหมิงใช่ไหม แต่นางปฏิเสธว่าไม่รู้จัก ส่วนในวังก็กำลังเกิดเรื่อง เมื่อฮองเฮามาหานางเอก แต่ไม่พบตัว ถามบ่าวคนไหนก็ไม่มีใครเห็นว่านางออกไปไหน องครักษ์ของพระเอก รีบไปบอกให้นางเอกรู้ตัว นางเอกจะกลับเข้าวังทันที แต่ยังไงก็คงไม่ทัน พระเอกจึงพานางเอกไปที่โรงเตี๊ยมแห่งหนึ่ง แล้วบอกทางลับที่เชื่อมไปถึงตำหนักข้าง ใกล้กับตำหนักของนางเอก นางเอกใช้เวลาเพียงหนึ่งก้านธูปก็เดินทางถึงตำหนัก นางแก้ตัวกับฮองเฮา ว่าซ้อมเต้นรำอยู่ที่สวนด้านหลัง เพื่อใช้แสดงในงานเลี้ยงต้อนรับกองทัพแดนเหนือ ฮองเฮาจึงเอาผิดนางเอกไม่ได้ ได้แต่คาดโทษไว้ก่อน ในงานเลี้ยง พระเอกและบุคคลสำคัญถูกเชิญให้เข้าร่วม ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือแม่ทัพเจ้าหมิง เมื่อถึงเวลานางเอกออกมาร่ายรำในฐานะองค์หญิงอิงเกอ แม่ทัพเจ้าหมิงก็เกิดแปลกใจ ที่องค์หญิงมีหน้าตาคล้ายกับอาเหยา เขาจ้องมองนางเอกอยู่นาน จนมั่นใจว่านางเอกคืออาเหยาแน่ๆ โดยไม่รู้ตัวว่าพระเอกก็คอยสังเกตแม่ทัพอยู่เช่นกัน เมื่อการแสดงจบลง นางเอกก็ออกมาจากงานเลี้ยง แม่ทัพใช้ช่วงที่คนอื่นสังสรรค์กัน รีบตามนางเอกออกไป เมื่อเจอตัว เขาเรียกนางเอกว่าอาเหยา แต่นางเอกปฏิเสธ บอกว่านางคือองค์หญิงอิงเกอ จากแคว้นเย่หญิง ท่านแม่ทัพคงจะจำผิดคนแล้ว แม่ทัพจึงพยายามตรวจสอบ ว่านางเอกมีปานที่หลังคอรูปขนนกหรือไม่ ด้านพระเอก เขาถูกองค์ชายสามชวนดื่มเหล้าที่ผสมผงเหอฮวนเพื่อให้เกิดกำหนัก จะได้จัดฉากเรื่องชู้สาว ระหว่างพระเอกกับนางเอก พระเอกแม้จะรู้ว่าถูกวางยาในเหล้า แต่ก็ยอมดื่มแต่โดยดี ไม่นานยาก็เริ่มออกฤทธิ์ พระเอกพยายามพาตัวเองกลับตำหนัก จนบังเอิญไปพบเข้ากับนางเอกและแม่ทัพเจ้าหมิง นางเอกรีบพาพระเอกกลับตำหนักของตัวเอง แม่ทัพเจ้าหมิงจึงไม่มีโอกาสได้คุยกับนางเอกต่อ นางเอกพาพระเอกมาที่ตำหนักของตนเองได้สักพัก องค์ชายสามก็พาทหารมาค้นตำหนัก แต่ไม่พบตัวของพระเอก ทำองค์ชายสามเสียหน้า นางเอกจะเอาโทษองค์ชายสามที่ทำให้นางเสียเกียรติ อยากจะเอาเรื่องนี้ฟ้องกับฮ่องเต้องค์ชายสามกล่าวขอโทษ เป็นเพราะเชื่อคำพูดทหาร ไม่ทันได้ไตร่ตรองจึงทำให้เกิดเข้าใจผิด แล้วหันไปลงโทษทหารของตนเองจนถึงตาย ต่อหน้านางเอกเพื่อเป็นการรับผิดชอบ นางเอกจึงยอมความ ที่จริงพระเอกยังคงอยู่ในตำหนักเย่หยิง เมื่อองค์ชายสามกลับไป นางเอกจึงรีบพาพระเอกออกจากห้องลับ และเร่งถอนพิษให้ ฮองเฮาตำหนิองค์ชายสาม ที่บุ่มบ่ามวางยาพระเอก แถมทำไม่สำเร็จตามแผน จนทำให้เสียกำลังคน แล้วยังเป็นการแหวกหญ้าให้งูตื่น องค์ชายสามแก้ตัว ต้องยอมลงโทษคนของตนเอง เพราะฮ่องเต้โปรดปรานนางเอกมาก หากนางเอกเอาเรื่องไปทูลฮ่องเต้ องค์ชายสามคงต้องถูกลงโทษอย่างหนัก อัครเสนาบดีเห็นด้วยกับองค์ชายสาม หากจะจัดการนางเอกคงต้องทำอย่างลับๆ ฮองเฮายิ้มอย่างมีเล่ห์ กล่าวว่ามันจะยากอะไร ก็ทำให้องค์ชายสามได้ขึ้นนั่งบัลลังก์สักก็จบเรื่อง อัครเสนาบดีเข้าใจทันที ว่าฮองเฮามีแผนชิงบัลลังก์ เช้าวันต่อมา นางเอกนั่งอยู่ในสวน แม่ทัพเจ้าหมิงเข้ามาหา โดยนางเอกไม่ทันตั้งตัว ทำให้แม่ทัพเห็นสิ่งที่นางเขียนลงบนกระดาษ ว่าเจียงเหอ หวงเหลียน ใบสั่งยา นางเอกรีบพับกระดาษเก็บ และกล่าวปฏิเสธแม่ทัพ เราไม่มีอะไรเกี่ยวพันกัน คงไม่ต้องมีเรื่องอะไรให้คุยกันอีก แม่ทัพบอกนางเอกจงใจหลบหน้าเขา นางเอกไม่สนใจกล่าวลาและเดินหนี แม่ทัพคว้าข้อมือของนางเอกไว้ ดึงตัวให้หันกลับมา เสยผมที่หลังคอของนางเอกออก ทำให้เห็นปานรูปขนนก ในตำแหน่งเดียวกับที่อาเหยามี นางเอกกังวลที่แม่ทัพรู้ความจริงแล้ว แต่ยังคงปฏิเสธเสียงแข็ง และขอให้แม่ทัพระวังการกระทำด้วย พระเอกมาพบกับนางเอกเช่นกัน เขาสงสัยว่าแม่ทัพเจ้าหมิง สนิทสนมกับนางเอกตั้งแต่เมื่อไหร่ แม่ทัพกำลังจะเอ่ยปาก แต่นางเอกชิงพูดก่อน ว่านางเชิญแม่ทัพมาด้วยพอชื่นชมในความกล้าหาญ และพูดคุยเรื่องที่น่าสนใจในเขตชายแดนกันนิดหน่อย แม่ทัพเจ้าหมิง ยอมเอออตามด้วย และขอตัวกลับ พระเอกเตือนนางเอกเรื่องการวางตัว เพราะเธอกำลังรอการแต่งตั้งให้เป็นสนม นางเอกก้มหน้ารับคำ และบอกพระเอกว่า อยากไปลองสำรวจจวนเจียงเหอ พระเอกเห็นด้วย เพราะน่าจะได้เบาะแสอะไรเพิ่มเติม แต่เจียงเหอ คือลูกน้องของแม่ทัพเจ้าหมิง เขาจึงแนะนำให้นางเอก ขอความร่วมมือจากแม่ทัพ